สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเบาะ วิเศษนะครับ เป็นเบาะที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้นะครับ อันนี้ก็นั่งปกตินะครับ หัวมงหัวหมอนอะไรใช้งานได้ปกติ เบลต์มีให้ทุกจุดนะครับอ่าทีนี้เวลาจะปรับเป็นเตียงนะครับ มาดูกันแบบไวๆเลยนะครับปุ๊บอ่า แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดปึ๊บ อ่าก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาให้สุดเลย อ่า อ่าสุดแล้วทีนี้ก็ มือ ยกนี่ครับลงมาได้เลย โอเค ด้านหลัง ครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เตียงนอนนะครับ เป็นที่นอนสบายๆ นะสามารถนอนได้ ยังสามารถนั่งเทควิวตรงนี้ได้นะครับโดยการที่เรายกตัวนู้นขึ้นมา นี่อย่างนี้ได้เลยแล้วก็นั่ง นะครับนั่งชมวิวชมบรรยากาศได้นะครับ นะง่ายๆเลยแค่นี้เองนะครับ ปรับกลับสภาพเดิมนะครับ อันนี้เราดันเข้าไปเลยดังแก๊ก อ่ามันจะล็อกกดลงไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น belt นะพอดีเราถอดออกเฉยๆนะครับ เป็น belt อยู่อย่างนี้นะครับอ่าอยู่อย่างนี้นะยังไม่ได้ใส่ belt ข้างหลังก็ ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ ข้างหลังก็ยกขึ้นมาได้เลย เบาะ นั่งสบายๆนะครับ ประมาณนี้เลย หรือใครไม่ต้องการเปิดทางนู้นออกไปก็พับแค่ตัวนี้ตัวนี้พอได้นั่งได้กลิ้งเด็กได้เล่นได้ตัวนั้นก็ ตั้งตรงไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ สนใจงานแนวนี้นะครับ สองสี่เก้าเก้า Tactical นะครับนะ ศูนย์เก้าสี่ นะครับ หกแปดหก หกศูนย์ศูนย์สอง ครับเน้นโทรนะครับสวัสดีครับเมื่อย